เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 23 ตุลาคม 2567 เราจะมาอัปเดตเงินสด 10,000 บาทสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ไม่ทันในเดือนตุลาคม แล้วจะได้รับเงิน 10,000 บาทหรือไม่ และถ้าได้รับจะได้รับในวันไหนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางที่พลาดรับเงินดิจิทัลรอบเก็บตกในเดือนตุลาคมในวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมามีการโอนรอบโอนซ้ำครั้งที่ 1 นะคะ ยังมีสิทธิ์ได้รับเงินหมื่นนะคะ ล่าสุดกระทรวงการคลังประกาศโอนเงินซ้ำอีก 2 รอบในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมนี้ นั่นก็คือ 2 รอบสุดท้ายในปีนี้แล้ว ถ้าพ้นจาก 2 รอบนี้ไปแล้ว ท่านก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เงิน 10,000 บาทนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางที่พลาดรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตรอบเก็บตกในวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุดกระทรวงการคลังก็ได้กำหนดวันโอนเงินซ้ำอีก 2 รอบ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมนะคะ อย่างไรก็ตามขอให้พี่น้องประชาชนที่ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนและคนพิการ เร่งผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน และทำบัตรประจำตัวผู้พิการภายในเวลาที่กำหนดตามปฏิทินดังนี้กำหนดการโอนเงินดิจิทัลรอบเก็บตกที่ยังคงเหลืออยู่ 2 รอบนะคะ การจ่ายเงินรอบที่ 2 ในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 คนพิการยังไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ บัตรหมดอายุ หรือข้อมูลบัตรประจำตัวคนพิการไม่สมบูรณ์ ขอให้ท่านดำเนินการแก้ไขข้อมูลที่ศูนย์บริการคนพิการทั่วประเทศก่อนวันที่ 12 พฤศจิกายน 67 นะคะ ส่วนผู้ที่ถือบัตรคนจนที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน เลขบัญชีไม่ถูกต้อง ไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีเป็นเวลานานส่งผลให้บัญชีปิด ขอให้เร่งแก้ไขภายในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 นะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ก็เช็คด้วยว่าบัญชีเราปิดหรือไม่มีการเคลื่อนไหวหรือไม่นะคะ และท้ายสุดการจ่ายเงินรอบที่ 3 ในวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ส่วนผู้ที่พลาดรับเงินในการโอนซ้ำ2รอบแรกนะคะ กระทรวงการคลังโอนเงินซ้ำเป็นครั้งสุดท้ายในวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ผู้พิการที่ยังไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการ หรือบัตรประจำตัวหมดอายุต้องดำเนินการก่อนวันที่ 3 ธันวาคม 67 ส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ต้องแก้ไขบัญชีก่อนวันที่ 16 ธันวาคม 67 จึงจะได้รับเงินในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 67 หลังจากสิ้นสุดการโอนเงินซ้ำทั้ง 3 รอบแล้วนะคะ กระทรวงการคลังก็จะสิ้นสุดการโอนเงินดิจิทัลวอลเล็ตกระทรวงการคลังก็จะสิ้นสุดโอนเงินดิจิทัลให้กลุ่มเปราะบาง และถูกตัดสิทธิ์อัตโนมัติ และถือว่าท่านไม่ประสงค์รับเงินจากโครงการนี้นะคะ มาดูช่องทางตรวจสอบสิทธิ์และผลการโอนเงินดิจิทัล 1. เว็บไซต์กรมบัญชีกลาง www.govwelfare.dep.go.th/check 2. แอปพลิเคชันรัฐจ่าย 3. ตรวจสอบสิทธิและผลการโอนเงินทางเว็บไซต์ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 2567.cgd.go.th สามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ในวันถัดไปหลังจากวันที่จ่ายเงินนะคะ 4. สอบถามข้อมูลผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติ โทรศัพท์หมายเลข 02-109-2345 กด 1 กด 5 ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการและวันนักขัตฤกษ์ 24 ชั่วโมงนะคะ และ 5. สอบถามข้อมูลคนพิการศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วน 1300 กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ อัปเดตด่วนนะคะ ยังมีสิทธิ์รับเงินสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ผูกพร้อมเพย์ไม่ทัน ในเดือนตุลาคมนะคะ จะได้รับเงินดิจิทัลอีกที วันไหนมีคำตอบแล้ว 2 รอบสุดท้ายภายในปีนี้ อัปเดต 23 ตุลาคม 2567